พี่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแล้ววันนี้เกี่ยวอะไรด้วย เรื่องนี้คือเรื่องของครอบครัวพี่นะ
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
วันนี้ไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
คือวดีไม่รู้ว่าพี่กรณ์จะปิดวดีทำไมว่าพี่กรณ์ยังไม่ตายทำไมคะ ไม่ไว้ใจวดี หรือเห็นวดีเป็นคนอื่น
ไม่ใช่วดีไม่ใช่แบบนั้นเลย พี่ต้องจับคนร้ายที่ไม่ให้มันรู้ตัว แล้วเรื่องนี้นะ ถ้ายิ่งคนรู้มากก็ยิ่งอันตรายกันทั้งหมด
คนที่สั่งฆ่าพี่กรณ์ คือคุณทาวินใช่ไหมคะ มันตั้งใจจะฆ่าปิดปากพี่กรณ์ใช่ไหมคะ พี่กรณ์รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันตั้งใจจะฆ่าพี่ พี่ถึงได้วางแผนล่อจับมัน ตอบมาสิพี่กรณ์
ใช่พอดี
แล้วทำไมถึงไม่แจ้งตำรวจจับ มันทั้งแก๊งไปเลยทั้งๆที่พี่กรณ์รู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คุณกมลการ พี่กรณ์ พี่รักมันจนไม่ลืมหูลืมตา แทนที่ตอนนี้พี่จะสืบว่าคุณกมลการตัวจริงอยู่ที่ไหนพวกมันต้องการอะไรจากคุณกมลการแล้วถึงเอายายรถมาแทนแบบนี้
แล้ววันนี้รู้ได้ยังไง ว่าพี่ไม่ทำอะไรเลย
แล้วพี่กรณ์ทำอะไรตอบว่าดีมาสิว่าพี่ทำอะไรบ้าง หรือว่าพี่กรณ์กลัวผู้หญิงคนนั้นติดคุกไปด้วย
พี่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแล้ววันนี้เกี่ยวอะไรด้วย เรื่องนี้คือเรื่องของครอบครัวพี่นะ วันนี้ไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
พี่กรณ์เห็นว่าดีเป็นคนอื่นเหรอคะ
พี่รักวดีนะ ไม่เคยเห็นวดีเป็นคนอื่นเลย พี่เห็นวดีเป็นน้องสาวมาตลอด แต่ถ้าวดีล้ำเส้นมากเกินไปแบบนี้ เราสองคน คงคบกันต่อไปไม่ได้แล้วนะ